สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำไม่ได้เหมือนเป็ด Do everything we can สำหรับวันนี้ก็จะมา กล่าวถึง สวิตช์นะครับผม ของ สว่านไร้สาย Makita รุ่น ดี เอฟ สามสามศูนย์ ดี นะครับผม สว่านรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าครับผมที่ผมซื้อมาประมาณสัก น่าจะ เจ็ดแปด ปีได้แล้วครับผม ผมซื้อให้พ่อตาตอนนั้นซื้อ มา ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเฉพาะเครื่องเปล่านะครับผม ใช้งานไประยะเวลา เจ็ด ปีน่าจะได้ครับผม เจ็ดแปด ปีน่าจะได้ ตัวแปลงถ่านนั้นหมดนะครับผม ผมก็เลยแกะและประยุกต์เปลี่ยนแปลงถ่านจนมอเตอร์สามารถทำงานได้ครับผม แต่ ปัญหาก็เกิดมาอีกครั้ง เพราะว่าสวิตช์ของ สว่านนั้นกลับเสียผม มันร้อนเหมือนมันช็อตยังไงไม่รู้ครับผม พังนะผม ทีนี้ผมไปหาอะไร หาซื้อใน ออนไลน์ก็ค้นหาไม่เจอ เจอแต่รุ่นใกล้เคียงกันเป็น ดี เอฟ สามสามหนึ่ง ครับผม แต่ราคาก็ค่อนข้างแพงครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้าผม จำไม่ผิดนะผม ขั้นต่ำ ทำไม สว่าน Makita ไร้สาย Makita สวิตช์ถึงแพงมาก ผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อ ตัวเปล่ามาเลยครับผม ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทรวมส่งแล้วผม พร้อมกับซื้อแบต สิบจุดแปด โวลต์ครับ หนึ่งจุดสาม แอมป์ของแท้ Makita เหมือนกันนะผม ในราคารวมส่งแล้วประมาณ หกร้อยสาม บาท รวมทั้งสิ้น ซื้อมาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ่อ เกือบ เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย นะผม ทอน เอ่อ ยี่สิบ บาทนี่แหละ ทำนองนี้ครับผม อันที่จริงสมัยนี้มันก็มี เครื่องมือพวกสว่านไร้สายนี้ ออกมารุ่นใหม่ๆ ทั้งของจีนของ Makita แท้ ซึ่งราคาเองก็ ไม่แพงเท่าไหร่นะผม แต่ เอ่ออย่างว่าครับผม พ่อตาก็เป็นช่างไม้ประจำหมู่บ้าน แล้วก็สว่านตัวนี้เป็นสว่าน ตัวแรกของแก และแกก็ ยังยึดติดกับมันอยู่ครับผม ผมก็เลยไปค้นหาซื้อมา ได้ผม ราคาก็ลดลงมานะผม จากที่เคยซื้อมาแต่ก่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาททำนองนี้ครับผม เฉพาะตัวเปล่า แต่ตัวนี้ก็เหลืออยู่พัน ราวๆพันสองไม่เกินพันสองครับผมพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนั่นเอง ไอ้ ก้อนแบตเตอรี่เหมือนกันครับผมแต่ก่อนก้อนหนึ่งตก น่าจะแปดร้อยเก้าร้อยแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ห้าร้อยแล้วผมห้าหกร้อยแล้วผม ก็ ก็ถือว่าทนครับผมเจ็ดแปดปีถึง จะเสียหรือซ่อม ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยครับผม ในแพ็คก็จะมี คู่มือ นะครับผม แล้วก็ซองใส่สว่านนะครับผม ใหม่กริบเลยครับผม ก็ดูสวยนะผม สไตล์ Makita ดูบุกบึนแข็งแรงดีครับผม เปรียบเทียบกับตัวเดิม ก็จะมีตัวเครื่องมาคู่มือแล้วก็ซอง เหน็บนะผม ส่วน ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นแบตของแท้ครับผมขนาด หนึ่งจุดสาม แอมป์ครับผม ชื่อรุ่น บี แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งสาม นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเดิมครับผมก็ยังใช้ได้ดีครับผมแต่ว่า ตอนที่ซื้อมานั้น มันมีอยู่สองก้อนก็เลยซื้อเพิ่มมาอีกครับผม เพราะว่ามันจะมีตัวสว่านกระแทกใช้งานร่วมกันด้วยครับผม มันไม่เพียงพอก็ซื้อเพิ่มมาอีก เดี๋ยวเราลองมาทดสอบดูนะครับผม มีสองโหมดความเร็วนะผม มี torque สิบแปด torque ตัวนี้เจาะได้อย่างเดียวผมไม่มีกระแทกนะผม ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าซื้อสว่านจีนก็อาจจะได้ขนาด สิบแปด โวลต์นะผม แต่เชื่อเถอะว่า Makita รุ่นนี้นะผม ถึงแม้มันจะแค่ สิบจุดแปด โวลต์ แต่ว่ามันทนทานดีครับผม ของแท้ครับผม และอีกอย่างที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เอ่อ อย่าบอกว่า บางครั้งสว่าน เอ่ออะไหล่ของสว่านแท้นะผม ราคาค่อนข้างแพงครับผม ซึ่งบางที การที่เราจะไปหาซื้ออะไหล่ มาเป็นตัวตัว ตัดสินใจซื้อเครื่องใหม่น่าจะดีกว่าครับผม แล้วก็เก็บตัวเก่านี้ เอาไว้ เป็นอะไร เพราะว่าเครื่องใหม่ พอมันนานไปนะผม ไอ้มันเป็นรุ่นเก่าครับผม พอนานๆไป บางทีความนิยมอาจจะลดน้อยลง เขาอาจจะลดราคาลงทำนองนี้ครับผม ซึ่งนี่ก็ถือว่า ได้ราคาที่ไม่แพงครับผม แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ผมว่าโอเคครับผม ประสิทธิภาพในการใช้งานใช้งานทั่วไปเจาะนำ ขันทำงานไม้ได้สบายครับผม ซึ่งแต่ก่อนผมว่ารุ่นนี้ก็น่าจะเป็นที่นิยมกัน สำหรับช่างไม้ หรือช่างอื่นๆครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการ คลิป เพียงแค่นี้นะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ